อุ้ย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  ใครบอกว่าง่ายอ่ะ ผ่านแล้วลายอื่นมันจะผ่านไหมล่ะ สวัสดีค่ะกลับพบกับเนยอีกแล้ว เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเนยตื่นเต้นมาก เพราะเนยจะพาทุกคนเข้าครัวกัน ไปทำขนมที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่มาก ที่ดังมาจากเรื่อง Squid Game นั่นเองอะเพื่อจะพอเดาออกว่าน้องคืออะไร น้องก็คือแผ่นน้ำตาลแกะสลักนั่นเองทุกคนที่เป็นกลมๆที่ขึ้นรูปไปให้ ก็วันนี้เนยจะมาสอนทุกคนทำกัน เนยคิดว่าตอนทำเนี่ยไม่น่ายากเท่าไหร่ แต่ไอตอนแกะสลักมันนั่นสิ จะรอดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไป โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแล้วก็อุปกรณ์กัน ส่วนผสมหลักของเราในการทำขนมครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนั่นเอง เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีแน่นอน แล้วก็ส่วนผสมต่อมาก็คือ ผงฟู แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยก็มีไม่เยอะเลย อย่างแรกที่เราใช้ก็จะเป็นกระทะ แล้วก็จะทำลายได้ก็ต้องมีอะไร มีแม่พิมพ์นั่นเอง แล้วก็จะเป็น ตะเกียบแล้วก็ฟอยล์ตะเกียบเราเนี่ยจะเอาไว้ใช้คนจริงๆ จะใช้อะไรคนก็ได้นะทุกคน แล้วก็มีฟอยล์ฟอยล์เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ตอนที่ทำน้องเสร็จเนี่ย เราก็จะเทบนฟอยล์ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีทำเป็นยังไง แต่ก่อนเราจะเริ่มทำนะทุกคนเราต้องเอาฟอยล์มากางไว้ก่อน เพื่อเวลาเราทำน้องเสร็จเนี่ยเราจะได้มาเทเลย โอเค นี่ก็เดี๋ยวเราจะกางไว้อย่างนี้ แล้วตอนทำน้องเสร็จเราก็จะมาเทตรงนี้กัน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกก็คือเราต้องเปิดเตาแก๊สก่อน นั่นทำไมเราไม่ติดอ่ะ อ๋อลืมเปิด โอเคได้แล้ว คือเราต้องใช้ไฟอ่อนนะ ห้ามไฟแรงเด็ดขาดไม่จะทำให้น้ำตาลไหม้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลกันเลย คือใส่น้ำตาลกี่ช้อนก็ได้แล้วแต่ความพอใจของเราเลยนะกระบวยเราเล็กเราใส่น้อยๆก่อนก็ได้สัก2 ช้อน 2 ช้อนครึ่ง2 ช้อนครึ่งก็ได้ค่ะ ใส่ไปนี่ แล้วเราก็เอาไปคนนะทุกคน โอเค ตอนนี้น้องก็เริ่มละลายแล้วทุกคนเห็นไหมนี่น้องเริ่มละลายแล้ว เราก็จะคนไปเรื่อยๆอย่างนี้จนน้องละลาย เราควรที่จะยกกระทะอยู่ตลอดนะ เพื่อแบบกันน้องไหม้ นี่น้องก็จะเป็นอย่างนี้ เราห้ามให้น้องไหม้เด็ดขาด โอ้น้องเริ่มไหม้แล้ว น้องเริ่มไหม้แล้วเรารีบใส่ผงฟู เราใส่ไม่ต้องเยอะนะทุกคน อุ้ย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 
ไฟมันแรงไป
<laughs> มันไม่ใช่เหมือนที่คิดไว้อ่ะ มันเป็นแบบนี้อ่ะ หลังจากที่เราเกือบทำบ้านไหม้แล้วก็เตะกระทะมาใหม่แล้วก็จะเริ่มทำอีกรอบหนึ่งนะทุกคนจะทำให้เรารู้ว่าเราต้อง ไฟอ่อนกว่านี้ นี่ทุกคนตอนนี้น้องก็เริ่ม ละลายแบบจะได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ผงฟูกัน โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาใส่ผงฟูกันเลยเราจะไม่โง่เหมือนรอบแรกนะทุกคนเราจะใส่มันนิดเดียวเท่านั้น โอเคเอาใส่แค่นี้ก่อน อุ้ยคราวนี้สีดีเด้อ ครั้งนี้เราจะไม่บ้งแน่นอนทุกคน โอเคทุกคนน้องเข้าที่กันแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทน้องกันเลยนะ แล้วก็เทลงไป เดี๋ยวเราจะมาปั๊มกันเลยนะเราก็จะปั๊มสี่ลายวันนี้เรามาปั๊มสี่ลายก็เดี๋ยวเราปั๊มไปเลย เย้ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำน้องเสร็จแล้วหน้าตาก็คือนี่ สวยไม่ไหว ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยว่าเราอ่ะจะทำภารกิจการแกะรอดไหมจะรอดหรือตายเราก็ต้องมาดูกันลายแรกเราจะเลือกเอาลายที่ง่ายก่อนดีกว่าเอาเป็นลายพระจันทร์นี่ จะทำลายนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะรอดหรือเปล่า โอเคเริ่ม ก็นี่ จะจิ้มหรือจะขูดก็แล้วแต่ความสบายใจของเราได้เลย แรกก็คือไม่ผ่านแล้วคุณพี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะอันที่สองต่อไปก็คืออันแรกลายพระจันทร์ยังไม่ผ่านแล้วลายอื่นมันจะผ่านไหมล่ะ อ่ะต่อมาทำเป็นลายหัวใจ คุณพี่โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตายเอาตายเอาเรื่องแกะยากขนาดนี้ โอ้ my god ปะมือ ทุกคน อันนี้เราสำเร็จ รอบนี้เราไม่ถูกยิงแล้ว
สวยน้องสวยมากน้องสวยมากดูดิ
โอเควันนี้สบายใจแล้ว วันนี้สบายใจแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าภารกิจเราคอมพลีทเดี๋ยวเราจะมาชิมกันก่อนว่าน้องรสชาติเป็นยังไงนะอ่ะเราจะกินส่วนที่แตกกัน ฟันน่าจะแตกก่อน รสชาตินะทุกคนมันปลาแรมปลาแรมแปลกๆคือถามว่ามันหวานไหมมันก็หวานแหละเพราะมันเป็นน้ำตาล แต่มันมีความขม คืออยากไหม้ไปกว่านี้เลยนะขอร้อง โอเคทุกคน พอแค่นี้เถอะ ก็จบไปแล้วนะทุกคนกับภารกิจของเราในวันนี้ก็ถือว่า complete แล้วสำหรับใครที่อยากไปทำตามก็ไปทำตามเลยได้เลยทำตามในที่นี้หมายถึงวิธีทำนะทุกคนครัวไหม้ไม่ต้องไปทำตามนะมันอันตรายถ้าใครอยากทำจริงๆก็ระมัดระวังกันด้วยเพราะมันก็คือไฟอะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกดให้หมดเลยจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าๆของเนยอีกถ้าใครอยากให้เนยทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยเดี๋ยวเนยจะทำตามคำขอของทุกคนกันก็วันนี้เนยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปแล้ว